สวัสดีค่ะ วันนี้มีประเด็นร้อนๆเลยนะคะ มาจากสหราชอาณาจักร
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องที่เขาประกาศว่าจะสั่งห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้ง
ใช่ครับ ตั้งแต่ 1 มิถุนายน ปี 2568
ก็อีกไม่นานเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ แล้วมันมีอะไรเบื้องหลังบ้าง
ครับผม เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากนะครับจริง ๆ แล้วมีเหตุผลหลักๆ อยู่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือความกังวลเรื่องการใช้บุหรี่ไฟฟ้าที่มันเพิ่มสูงขึ้นมาก ๆ ในกลุ่มเยาวชน
อืม
กับอีกเรื่องคือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ คือขยะจากบุหรี่ไฟฟ้าพวกนี้มันเยอะมากจริง
เรื่องเยาวชนนี้ฟังดูน่าเป็นห่วงนะคะ คือสถานการณ์มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ๆ ครับ คือข้อมูลล่าสุดปี 67 เนี่ยเขาพบว่าเด็กอายุ 11-17 ปีในเกาะบริเตนใหญ่ประมาณ 7.2%เลยนะครับ ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำอยู่
โอ้โห 7%กว่า
ครับ แม้ตัวเลขมันจะทรงๆ จากปีก่อนหน้า แต่เทียบกับเมื่อก่อนนี้ถือว่าสูงขึ้นเยอะ แล้วที่น่าสนใจคือ ไอ้แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ย มันฮิตมากๆในกลุ่มนี้เลย
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะว่ามันหาง่าย ราคาไม่แพง แล้วก็มีรสชาติที่มันดึงดูดเด็กๆนะครับ
รสชาติแบบไหนคะ
ก็พวกรสผลไม้ ลูกอม อะไรแบบนี้ บวกกับแพคเกจจิ้งที่สีสันสดใสมาก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แบบนี้มันก็ดูเหมือนตั้งใจเจาะตลาดวัยรุ่นเลยนะคะเนี่ย
ๆ ใช่ครับ
เราเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ว่าเป็นปัญหาใหญ่มันขนาดไหนคะ เห็นว่ามีตัวเลข 5 ล้านชิ้นต่อสัปดาห์เลยเหรอคะ ที่ทิ้งกัน
ใช่ครับ เกือบ 5 ล้านชิ้นต่อสัปดาห์ อันนี้เป็นตัวเลขประมาณการของปี 66 นะครับ
โห เยอะมาก
ปัญหาคือไอ้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันรีไซเคิลยากมาก
อืม ทำไมคะ
คือมันออกแบบมาเป็นชิ้นเดียวปิดสนิทแกะไม่ได้เลย
อ๋อ
ข้างในมันก็มีทั้งแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งอันนี้ถ้าทิ้งไม่ถูกวิธีก็เสี่ยงไฟไหม้ได้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพวกโลหะมีค่าแต่ก็อันตรายอย่างตะกั่วปรอท แล้วก็พลาสติกอีก
อือหือ
มันก็เลยกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์กองโต ที่จัดการก็ยาก แล้วก็สร้างมลพิษเพิ่มขึ้นเร็วมากครับ
แสดงว่านิยามคำว่าใช้แล้วทิ้งที่จะโดนแบนเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ คือต้องชัดเจนว่าแบบไหนเขาขายแล้วแบบไหนยังขายได้อยู่
ถูกต้องครับ ตามกฎหมายที่ออกมาเนี่ยคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้ง ก็คือแบบที่ 1. ชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ไม่ได้ หรือ 2. เติมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าใหม่ไม่ได้
อ๋อ อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ ถ้าเข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งก็คือโดนแบน
แล้วแบบไหนที่ยังรอดคะที่เรียกว่าใช้ซ้ำได้
แบบที่ยังขายได้หรือชนิดใช้ซ้ำได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติครบทั้งสองอย่างเลยนะครับ คือแบตเตอรี่ต้องชาร์จใหม่ได้ และต้องเติมน้ำยาใหม่ได้
อืม
อาจจะเป็นแบบเติมลงแท้ง หรือว่าเป็นแบบเปลี่ยนพอร์ตที่บรรจุน้ำยาอันใหม่เข้าไป
ค่ะ
แล้วถ้ามันมีส่วนที่เรียกว่าคอยที่เป็นตัวทำความร้อนนะครับ คอยนั้นก็ต้องถอดเปลี่ยนได้โดยผู้ใช้เองด้วย
อ๋อ ต้องเปลี่ยนคอยได้ด้วย
ต่างหากด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วคือต้องชาร์จได้และเติมหรือเปลี่ยนส่วนที่ใส่น้ำยาได้ถึงจะรอด
ถูกต้องครับ
ซึ่งกฎนี้ก็บังคับทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์เลย แล้วก็มีบทลงโทษด้วยตั้งแต่ปรับไปจนถึงจำคุกถ้าทำผิดซ้ำ
ใช่ครับ ค่อนข้างเข้มงวด
ๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็มีเสียงแย้งเสียงถกเถียงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นเครื่องมือช่วยเลิกบุหรี่มวนสำหรับผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน
ใช่เลยครับ อันนี้คือความซับซ้อนของประเด็นนี้เลย คือมันก็มีการยอมรับกันนะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายน้อยกว่าการสูบบุหรี่ยาสูบแบบมวนอย่างชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็เป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมมากสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่ในอังกฤษ
อืม
แต่ความกังวลหลักๆ เลยก็คือ ไอ้แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันดันไปสร้างปัญหาใหม่ คือมันไปทำให้เยาวชนที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนเลยเนี่ยหันมาติดนิโคตินกันเยอะขึ้น
อ๋อ เป็นการสร้างผู้ใช้หน้าใหม่ที่เป็นเด็ก
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีความกังวลอีกว่า การแบนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับผู้ใหญ่ ที่เขาใช้แบบใช้แล้วทิ้งอยู่ เพื่อที่จะเลิกบุหรี่มวนนะครับ
ค่ะ อาจจะทำให้เขากลับไปสู่แบบเดิม
ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะผลักดันให้เกิดตลาดมืดขายของเถื่อนที่ไม่ได้มาตรฐานแทน อันนี้น่ากลัวกว่า
เป็นการหาจุดสมดุลที่ยากจริง ๆ นะคะ แล้วการเคลื่อนไหวของ UK ครั้งนี้ มันอยู่ในภาพรวมที่ใหญ่กว่านี้ไหมคะหรือว่ามีประเทศอื่นทำคล้าย ๆ กันบ้างหรือเปล่า
มีครับ คือการแบนครั้งนี้จริง ๆ แล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นอีก ภายใต้กฎหมายที่ชื่อพระราชบัญญัติยาสูบและบุหรี่ไฟฟ้า
อ๋อ มีกฎหมายใหญ่กว่าคุมอยู่
ใช่ครับ เป้าหมายหลักของกฎหมายนี้คือต้องการสร้างรุ่นปลอดบุหรี่เลยทีเดียว
โห เป้าหมายใหญ่มาก
ครับ และเขาก็ยังมีแผนจะออกมาตรการอื่น ๆ อีก เช่น จำกัดรสชาติ จำกัดรูปแบบบรรจุภัณฑ์ และก็การโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าอื่น ๆ ด้วย
เพื่อลดความน่าดึงดูดใจสำหรับเด็ก
ถูกต้องครับ ส่วนประเทศอื่น ๆ อย่างฝรั่งเศส เบลเยียม นิวซีแลนด์ พวกนี้ก็กำลังดำเนินการไปในทิศทางคล้าย ๆ กัน คือสั่งห้ามหรือจำกัดบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้ง ด้วยเหตุผลเรื่องเยาวชนกับสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับ
ๆ อืม
ขณะที่ออสเตรเลียนี่จะเข้มงวดกว่าเพื่อนเลย คือเขาจำกัดการขายบุหรี่ไฟฟ้าเกือบทุกชนิด ให้มีขายเฉพาะในร้านขายยาเท่านั้น
โห เพ่มมากจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วการแบนบุหรี่ไฟฟ้าใช้แล้วทิ้งของสหราชอาณาจักรครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการพยายามแก้ปัญหา หรือสร้างสมดุลระหว่างสองเรื่องที่ดูขัดแย้งกัน คือด้านหนึ่งก็อยากปกป้องสุขภาพเด็ก ๆ แล้วก็สิ่งแวดล้อม แต่อีกด้านก็ยังอยากจะรักษาทางเลือกในการลดอันตรายสำหรับผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่อยู่
ใช่เลยครับ เป็นการชั่งน้ำหนักที่ยากมาก ซึ่งความสำเร็จจริง ๆ ของนโยบายนี้เนี่ยคงต้องดูกันยาวๆเลยครับ ต้องดูว่าเขาจะบังคับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมตลาดมืด ได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน
ค่ะ
และผู้บริโภคจะปรับตัวไหม จะหันไปใช้แบบที่ใช้ซ้ำได้ เติมได้มากขึ้นหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายมันจะส่งผลต่ออัตราการสูบบุหรี่โดยรวมยังไง
ใช่ครับ นั่นคือคำถามสำคัญเลยว่า มาตรการนี้มันจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะนำไปสู่ผลกระทบข้างเคียงอื่น ๆ ที่ได้ไม่ได้คาดคิดไว้
เช่นตลาดมืดที่อาจจะโตขึ้น
ครับ หรือคนอาจจะหันไปใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่อาจจะอันตรายกว่าเดิมแทนหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่ซับซ้อน และต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ